สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง MoMay Star วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณอีกแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่คอยสนับสนุนช่องเล็กๆของเรามาโดยตลอด วันนี้เมย์ก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนค่ะ โดยการมาจัดกิจกรรมให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นจับฉลากของรางวัล คือตุ๊กตากับของเล่น และได้แจกชุดกีฬากับอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปซื้อของให้กับน้องๆกันนะคะ ตอนนี้แดดก็ไม่ค่อยร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเย็นแล้ว เมย์ก็ตระเวนหาอยู่หลายร้านมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าร้านส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยขายเป็นแพ็คนะคะ เขาจะขายเป็นแยกชิ้นเอา แต่ในที่สุดเมย์ก็เจอร้านแล้วค่ะ พอถึงร้านเมย์ก็รีบหยิบตะกร้าเพื่อที่จะไปเลือกซื้อขนมให้กับน้องๆเลยค่ะ ขนมที่เมย์จะเลือกซื้อในวันนี้นะคะ ก็จะมีขนมปูไทย แจ็คเฟรนช์ฟรายรสซอสมะเขือเทศ ขนมโดโซะ ขนมข้าวเกรียบปลาหมึกค่ะ ซันไบต์ แจ็คเฟรนช์ฟรายรสซอสพริก ขนมเทสโต้กลิ่นสาหร่าย ขนมตะวัน ปาร์ตี้ ขนมเทสโต้กลิ่นบาร์บีคิว เทสโต้รส salt and sour เลรสดั้งเดิม เทสโต้รสบาร์บีคิว spicy หลังจากที่ได้ซื้อขนมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปจ่ายเงินแล้วก็นำขนมไปจัดเตรียมให้กับน้องๆกันต่อไปค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเวลา สองทุ่มครึ่ง เมย์กำลังจะเดินทางไปไหน พอดีว่าของที่ซื้อไปมันไม่พอค่ะ ก็เลยต้องออกมาซื้อเพิ่ม แล้วก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วค่ะ ตอนนี้เมย์ก็ได้เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน เมย์ต้องขออภัยในความที่กล้องมันสั่นด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์จับกล้องมือเดียวเนาะ มันก็อาจจะทำให้กล้องมันสั่นไปบ้างอะค่ะ ด้วยความที่ว่าออกไปกระทันหัน เมย์ก็เลยไม่ได้หยิบขาตั้งกล้องไป ตอนนี้ก็ถึงจุดรวมของแล้วนะคะทุกคน เมย์ก็กำลังขนของลงจากรถกันค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าของก็อยู่เต็มห้องเลยค่ะทุกคน ยังไม่ได้จัดเนาะ แต่ก็มีน้องๆที่ช่วยกันทำไปบางส่วนบ้างแล้วค่ะ เมย์ก็จะถ่ายบางส่วนให้ดูบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าให้ถ่ายทั้งหมดคลิปมันก็จะยาวเกินไปเนาะ ส่วนแรกก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาตัวแรกก็คือตุ๊กแกค่ะ ตัวที่2ก็โดราเอมอนค่ะ ต่อไปก็เป็นน้องหมาค่ะ ตัวที่4เป็นกระเป๋าคูม้าค่ะ ตัวที่5ตุ๊กตาโคลิค่ะ แล้วก็น้องหมีค่ะ ตุ๊กตาปลาหมึก อันนี้เป็นโดราเอมอนค่ะ ตัวต่อไปก็คือแองเจิลค่ะ 624 ตุ๊กตาหมีขาว สตีท ปิกาจูค่ะ แพนด้าค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นเจ้าหญิงแอนนากับเอลซ่าค่ะ นี่ก็จะเป็นของรอบสุดท้ายแล้วนะคะที่เมย์มาขนลง ซึ่งของรอบนี้นะคะก็จะเป็นพวกชุดบอลกับพวกของเล่นค่ะ ของเล่นนะคะเข้าๆก็จะมีรถดัมค่ะ ตุ๊กตาหุ่นทหารค่ะ รถแข่งค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกรถแมคโครค่ะ มีสีสีด้วยกันค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของพวกชุดกีฬาค่ะ เมย์ก็ได้เลือกค้าสีแล้วก็ค้าไซส์มานะคะ นี่ก็จะเป็นของโดยรวมนะคะที่เมย์เข้ามาเช็คในคืนนี้ อันนี้เป็นเยลลี่รสผลไม้ค่ะทุกคน เมย์ชอบมากๆเลยค่ะ เมย์ก็ว่าน้องๆน่าจะชอบนะคะ ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะก็คือลูกอมเจลลี่ค่ะ เป็นรสชาติของผลไม้ค่ะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ มีด้วยกันหลายรสชาติเลยค่ะ ก็จะมีกล้วย สตรอเบอรี่ แตงโม ช็อกโกแลต ลิ้นจี่ แล้วก็รสสุดท้ายชาไข่มุกค่ะ นี่คือห้องเรียนของน้องๆป.2/1 ค่ะทุกคน คุณครูมณียาก็ได้จัดเตรียมห้องสำหรับต้อนรับวันคริสต์มาสให้กับเด็กๆค่ะ ซึ่งพวกของตกแต่งนะคะ เมย์ก็ได้ใช้เวลา 4 วันค่ะในการพับในการวาด วันนี้นะคะก็เป็นวันจัดเตรียมของวันสุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนวันงานวันพรุ่งนี้ น้องๆน่ารักกันมากเลยค่ะ อาสามาช่วยเมย์กันเต็มเลย น้องๆที่มาช่วยเมย์วันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 6 คนค่ะ คนแรกนะคะ น้องกบค่ะ คนที่ 2 น้องไอซ์ คนที่ 3 น้องพัดค่ะ คนที่ 4 น้องเดีย คนที่ 5 น้องเฟิร์น แล้วก็คนสุดท้ายชื่อน้องปายค่ะ เมย์กับน้องๆนะคะ ก็จะช่วยกันแพ็คของทั้งหมดนี้จนกว่าจะเสร็จเลยค่ะทุกคน น้องๆน่ารักกันมากเลยค่ะ อัธยาศัยดี พูดคุยสนุกแล้วก็ร่าเริงกันทุกคนเลยค่ะ เมย์ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คอยสนับสนุนช่องโมเมช่องนี้ช่องเล็กของเรามาโดยตลอด ที่คอยส่งของมาร่วมกับช่องของเรา ในการนำมาให้กับเด็กๆนะคะ น้องๆดีใจกันมากเลยค่ะ ที่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้ จะมีการจับฉลากของรางวัล แจกตุ๊กตา แจกของเล่น แจกชุดบอล แล้วก็มีเกมต่างๆ ให้น้องเล่นในแต่ระดับช่วงชั้นค่ะ ซึ่งโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณนะคะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เป็นพี่โตสุด มีนักเรียนทั้งหมด 360 คนค่ะ เดี๋ยวเมย์กับน้องๆขอตัวไปทำสวนที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของบางส่วนนะคะ ที่เราจะแจกให้กับน้องๆที่หน้าเสาธงค่ะ
มันอาแตนจะเข้าได้ไงหลานโดนไปสองสามครั้งเนี่ยสะบัดเนี่ยอย่างเงี้ยข้างซ้ายข้างขวาไอ้นั่นร้องจากเลยอ่ะเล่นเล่นกับมันแล้วมันงับไงงับไหล่เนี่ย แต่มันแค่สะบัดฝ่ายไงมันตกใจไงไอ้นั่นร้องจากเลย มันไม่ได้เอาเขี้ยว
ตอนนี้เราก็อยู่กับครูแตนนะคะ เป็นครูคอยประสานงานและส่งต่อสิ่งของต่างๆ ที่ได้รับบริจาคมาให้กับน้องๆทุกคนค่ะ รบกวนครูแตนช่วยฝากถึงผู้ที่บริจาคสิ่งของมาหน่อยค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูแตนต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ท่านได้บริจาคเงิน ขนม สิ่งของ ชุดกีฬา เสื้อกันหนาว มาให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครูแตนมากๆนะคะ
อันนี้เป็นครูไพเราะค่ะ เป็นครูมัธยมของโรงเรียนบ้านเขาพรหมสุวรรณนะคะ
ค่ะ ค่ะ น่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้กิจกรรมที่โรงเรียนก็สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ แล้วได้รับของขวัญขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญที่ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงเช้านะคะ ในวันคริสต์มาสของโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณ ต้องขอขอบคุณคณะคุณครูโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือมาช่วยกันแจกของให้กับเด็กๆในวันนี้ค่ะ คณะคุณครูโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณน่ารักมากเลยค่ะ คุณครูเป็นคนตลกเฮฮาแล้วก็เข้ากับเด็กๆได้ดีเลยค่ะ นี่เราก็แจกของผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนไปแจกต่อกันเลยค่ะ การแจกของหน้าเสาธงในช่วงเช้านะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆระดับชั้นอนุบาลนะคะ ตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงอนุบาล 3 งั้นเราไปต่อกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์กำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปยังตึกที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะเมย์ก็ขอพูดถึงโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณคร่าวๆเนาะอย่างตึกที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ค่ะ ส่วนตึกชั้นเดียวที่อยู่ข้างหลังนะคะ จะเป็นตึกของอาคารอนุบาลค่ะ ส่วนตึกสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือตึกที่เรากำลังจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ เป็นตึกของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 ค่ะ กิจกรรมแรกที่จัดให้น้องๆนะคะ ก็คือการจับฉลากค่ะ ของรางวัลนะคะก็จะมีเป็นตุ๊กตากับขนมค่ะ วันนี้เรามีผู้ช่วยตัวน้อยๆมาอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือน้องไอซ์นั่นเองค่ะ เพราะว่าเมย์ทำคนเดียวมันไม่ทันนะคะทุกคน น้องไอซ์ก็เลยอาสามาช่วยเมย์หยิบของรางวัลให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆค่ะ รางวัลตุ๊กตาก็ออกแล้วค่ะ น้องพัดจับได้ตุ๊กตาโดราเอมอนค่ะ ตามมาติดๆเลยค่ะ น้องปายก็ได้ตุ๊กตาโดราเอมอนตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ เราก็จะทำการจับฉลากแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะจับฉลากครบหมดทุกคนค่ะ เราก็ได้ทำการจับฉลากเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปเราจะย้ายกันไปจัดที่สนามค่ะ เราจะไปแจกของเล่นให้กับน้องๆค่ะ แล้วน้องๆก็จะแลกเปลี่ยนของขวัญวันคริสต์มาสกันที่นู่นด้วยค่ะ อันนี้น้องไอซ์ค่ะบ๊ายบายกล้องน่ารักมากเลยค่ะ ไปเจอที่สนามเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่กันที่สนามแล้วนะคะ ถ้าเป็นน้องๆผู้ชายเมย์ก็จะแจกเป็นของเล่นพวกรถค่ะ กับทหาร ถ้าเป็นน้องๆผู้หญิงเมย์ก็จะแจกเป็นตุ๊กตาบาร์บี้นั่นเองค่ะ เราก็ได้แจกของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน น้องๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเล่นเกมกันแล้วค่ะ งั้นเราไปเริ่มเกมแรกกันเลย เกมแรกที่เราจะพาน้องๆเล่นกันในวันนี้นะคะ ก็คือการแข่งเป่าลูกโป่งนั่นเองค่ะ แต่ว่าเกมนี้นะคะ น้องๆผู้หญิงขอสละสิทธิ์เนาะ ก็มีแต่น้องๆผู้ชายค่ะ น้องๆผู้ชายใจสู้มากเลย งั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มเกม เราก็ต้องแจกอุปกรณ์ให้กับน้องๆก่อนค่ะ แล้วก็บอกวิธีเล่นให้กับน้องๆด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัย เกมแรกก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกคน เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ งั้นเราไปต่อเกมต่อไปกันเลยค่ะ เกมต่อไปนะคะ ก็คือเกมเก้าอี้ดนตรีค่ะ เกมนี้จะเป็นของน้องๆผู้หญิงเล่นนะคะ น้องๆผู้ชายน่ารักมากเลยค่ะ น้องมาบอกกับเมย์ว่าเกมนี้พวกผมเสียสละให้ผู้หญิงเล่นครับ เพราะว่าเกมที่แล้วพวกผมเล่นไปแล้ว เกมนี้เดี๋ยวพวกผมยืนเชียร์อย่างเดียว ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเกมที่ 2 เกมเก้าอี้ดนตรีค่ะ เกมต่อไปนะคะ จะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ก็คือ เกมเป่าแป้งหาเหรียญนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้มาแลกเหรียญที่ร้านค้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเราเข้าไปเจอกันในโรงเรียนเลยค่ะ ไปเลย ตอนนี้เมย์ก็รีบซิ่งมาเลยค่ะทุกคน เพราะว่าน้องๆก็รอที่จะเล่นเกมอยู่ค่ะ เมย์ออกมาแลกเหรียญ10 บาทค่ะ อยู่ที่ร้านค้าหน้าโรงเรียน เพื่อที่จะเอาเหรียญไปใส่ในจานสำหรับให้น้องๆเป่าค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วนะคะ เราไปลุยกันเลยค่ะ ไปเลย อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเล่นเกมกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีเหรียญ10 บาท แป้งมัน แล้วก็ลูกอมเยลลี่ค่ะ คนนี้ชื่อน้องปื้มนะคะ มาช่วยเมย์ใส่ลูกอมค่ะ ทุกคนคะเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ วันนี้เมย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย